อยๆ ธุรกิจเริ่มมีปัญหา นักลงทุนถอนตัว ผู้คนไม่ศรัทธาเหมือนเดิม แต่ก้องภพยังคงไม่สำนึก ยังคงหลงอยู่ในวงจรเดิมจนหนักกว่าเดิม สุดท้าย พ่อแม่เสียชีวิตจากความเครียดที่สะสม ก้องภพเหลือตัวคนเดียว ไม่มีเพื่อนแท้ ไม่มีใครเหลียวแล และไม่มีทรัพย์สมบัติเหลืออีกต่อไป เขานั่งอยู่ในคฤหาสน์ร้าง มองรอบตัวที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความหรูหรา วันนี้กลับเหลือเพียงความว่างเปล่า และความเสียใจที่แก้ไขไม่ได้ ก้องภพพึมพำเบาๆ ว่า ถ้าเมื่อก่อนฉันรู้จักคำว่าพอ รู้จักคำว่าพื้นฐานชีวิต ฉันคงไม่เหลือแค่นี้ ข้อคิดจากเรื่อง เงินไม่ใช่คำตอบของทุกอย่าง ถ้าใช้ผิดที่ผิดทาง ชีวิตจะพังพินาศ การเลี้ยงลูกด้วยเงินอย่างเดียวโดยไม่ปลูกฝังคุณธรรมและความรับผิดชอบ จะทำให้ลูกหลงผิดง่าย โอกาสบางครั้งมีแค่ครั้งเดียว ถ้าพลาดไปอาจไม่มีทางกลับมาแก้ไขได้